สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ อากาศก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> ไม่มีฝนเลยนะครับ มองไปด้านนอกก็ เหมือนกับสลัวสลัวนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างร้อนทีเดียวนะครับ ก็วันนี้อาจารย์ก็พอมีเวลานะครับ เพราะช่วงเช้าได้ดูดวงอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับของวันพฤหัสบดีนะครับที่ 18 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็เป็นคิวนะครับของลัคนาราศีกุมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องการงานการเงินนะครับ คู่ครองนะครับ สุขภาพนะครับ อาจารย์ก็ ขอฝากข้อมูลนะครับ ไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ พอแจ้งข้อมูลเสร็จแล้วให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้ตามคิวนะครับ แต่ไม่นานนะครับรับรองได้ว่าไม่นานนะครับ แต่ถ้าใครแจ้งมาช่วงตอนกลางคืนนะครับ ระบบมันไม่มีการตอบรับให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ปิดระบบไว้เพราะกลางคืนไม่ได้รับผูกให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลแล้วก็ไม่ต้องสอบถามเรื่องว่ามีค่าใช้จ่ายไหม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีนะครับ ในข้อที่1เนี่ยครับ ถ้าต้องการทราบลัคนาราศีอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ส่วนอีกข้อนึงครับ ข้อที่ 2 ถ้าท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ @209ALRZO นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดแจ้งอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างตามขั้นตอนนะครับ แต่ข้อ 2 นี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 500 บาทนะครับ ต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ ก็มาเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกันสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ในปีหน้าที่กำลังจะเข้ามาถึงเนี่ยนะครับ จะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง 3 ดวงนะครับ ดวงแรกก็คือดาวราหูนะครับ จะยกย้ายราศีนะครับ มาราศีเมษนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ และพอเดือนถัดมานะครับ 8 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายราศีนะครับ มาที่ราศีมีนนะครับ แล้วช่วงกลางปีนะครับ วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ดาวมฤตยูก็จะยกย้ายราศีมาที่ราศีพฤษภนะครับ แต่ท่านยังไม่ได้มา ทีเดียวนะครับยังมีย้อนกลับไปที่ราศีเมษนะครับช่วงวันที่1ธันวาคมนะครับปีพุทธศักราช2565นะครับเพราะฉะนั้นดาวใหญ่เนี่ยยกย้ายจะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับ ก็สามารถมาเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกันได้นะครับหรือติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารจากช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีทำคลิปแจ้งนะครับว่าดาวพฤหัสบดีนะครับยกย้ายส่งผลอะไรนะครับดาวราหูยกย้ายส่งผลอะไรนะครับดาวมฤตยูยกย้ายส่งผลอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับถ้า ชอบหรือว่าถ้าสนใจนะครับในเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับ คราวนี้ก็มาเข้าสู่การพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2565นะครับลัคนาราศีกุมนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับดาวราหูก็ยัง โคจรอยู่ในมุมนะครับซึ่งได้ตำแหน่งเสื่อมนะครับก็เป็นนิดนะอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับของพื้นดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยก็รู้สึกว่าจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดจะทำอะไรก็เซ็งไปหมดจะทำอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะทำอ่อนแรงอ่อนกำลังไปหมดนะครับช่วงเวลานี้นะครับเพียงแต่ว่าแต่อย่างน้อยก็ยังมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมากุมลัคนาอยู่ก็เป็นตัวช่วยนะครับแต่ถามว่าถ้าดาวประจำตัวไม่ได้ตำแหน่งเสื่อมเนี่ยดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับเนี่ยก็คงจะมีอะไรที่ดีๆโดดเด่นมากกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าพัก จำศีลของชาวลัคนาราศีกุมแล้วกันนะครับ แต่รออีกอึดใจเดียวครับเพราะนี่เป็นการพยากรณ์นะครับของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2565นะครับเดี๋ยวปลายเดือนนี้ดาวราหูก็จะยกนะครับย้ายราศีไปที่ราศีเมษแล้วนะครับ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมคึกคักขึ้นนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องการงานก่อนนะครับการงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารนะครับโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับ ของพื้นดวงชะตานะครับตั้งแต่วันที่26กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึง6เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2565นะครับ ช่วงเวลานี้ก็ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะ อึดอัดนะครับพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีแผนหรือมีเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับที่จะมาถึงช่วงเวลาที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่เราจะ ได้เปลี่ยนแปลงงานแบบปุบปับฉับพลันนะครับก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับช่วงเวลานี้ แต่ มันจะเป็นไปทิศทางไหนหรือว่าจะเป็นการต้องเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าออกจากงานหรือย้ายงาน หรือมีเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันเลยอะไรตรงนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับว่าพื้นชะตาเดิมเนี่ยของชาวลัคนาราศีกุมมาเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วครับก็ต้องตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดถึงจะรู้ว่าโอเคเป็นอย่างไรแต่นี่ภาพรวมก็คือว่ามันมีเกณฑ์ครับเพราะกรรมวินาศนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าบางทีก็ทำโดยที่บางทีเราไม่ทันตั้งหลักหรือบางทีเราไม่อยากจะเปลี่ยนหรือบางทีอาจจะไม่ได้ถึงกับ ย้ายบริษัทอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเช่นเคยทำงาน A อยู่เปลี่ยนไปทำงาน B แทนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบางทีเราไม่ทันได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ ก็ขอให้ ตั้งสติให้ดีนะครับช่วงเวลานี้นะครับเพราะถือว่า ในเดือนมีนาคมเนี้ยกว่าดาวราหูจะยกย้ายเนี่ยก็ สิ้นเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอดทนอีกนิดเดียวกำลังจะมีมุมที่ดีแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีมุมที่ดีขยับมากขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามชมนะครับคลิป ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนเมษายนด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมุมที่ดีรออยู่แล้วนะครับ การงานมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับคราวนี้มาดูการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโคจรนะครับกุมลัคนาตัวเองอยู่นะครับตั้งแต่8พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2564จนถึง7เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2565นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพกระดุมพระนะครับสู่เรือนการเงินนั่นเองนะครับตั้งแต่8เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2565ไปจนถึง18เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับเพราะฉะนั้น รออีกนิดเดียวอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมก็ ถือว่าจะเป็นไปทางที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สิ่งที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยสิ่งที่ ติดติดขัดขัดสิ่งที่เราคิดอะไรไปไม่ได้ดังใจเพราะดาวประจำตัวเนี่ยอ่อนแรงอ่อนกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับชัดเจนเลยนะครับคราวนี้พอการงานไปแล้วนะครับมีมุมที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานเปลี่ยนแปลงงานแบบปุบปับฉับพลันก็ชัดเจนนะครับการเงินมีมุมที่ดีมีเกณฑ์ที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักและหุ้นส่วนนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ในเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์โคจรกุมลัคนานะครับตั้งแต่13กุมภาพันธ์จนถึง14มีนาคมนะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพกระดุมพระนะครับตั้งแต่15มีนาคมไปจนถึง13เมษายนนะครับถามว่ามุมเนี้ย เป็นมุมที่ดีไหมก็อาจารย์มองว่ายังถือว่าเป็นมุมที่ดีแต่ อาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่ามีปัญหาแต่ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องจุกจิกนะครับไม่ถึงก็ต้องซีเรียสอะไรยังไงเพราะว่าพอโคจรมาอยู่มุมเนี้ยก็โคจรมากลุ่มเสร็จแล้วก็มาร่วมนะครับอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับได้คู่มิตรกันด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ถามว่ามันเป็นมุมที่ happy ending หรือไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะมีมุมที่ มีปัญหาหงุดหงิดก็เรียกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับเรื่องหยุบหยิบหยุบหยิบอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าไปซีเรียสมากก็ขอให้ตั้งสติให้ดีเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวเราก็อ่อนแรงอ่อนกำลังนะครับดาวพฤหัสบดีก็โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองเนี่ยก็ช่วยนะครับในส่วนของที่มันไม่ค่อยดีให้ ดีมากขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะดีไม่สุดเพราะว่า ดาวประจำตัวเองก็ยังอยู่ในมุมที่เสื่อมนะครับก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ คราวนี้มาดูมุมว่าโอเคในช่วงเวลานี้นะครับดาวประจำตัวอ่อนแอก็จริงแต่ก็ยังถือว่ายังมีมุมที่ค่อนข้างดีเพราะถ้าดูดาวนะครับดาวพุธเองโคจรไปอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่ามีอยู่มันในมุมที่เข้มแข็งนะครับแต่มันก็แค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นเองนะครับแต่พอหลังจากช่วง กลางๆเดือนไปแล้วปลายเดือนเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอาจจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยแต่ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะผ่านจะฝ่าฟันไปได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าช่วงเขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุร้ายแรงในพื้นชะตาณตอนนี้นะครับก็คือยังไม่มีปรากฏเพียงแต่ว่าในมุมเนี่ยของดาวเนี่ยในเรือนภพวินาศเองเนี่ยก็มีดาวโคจรมาถึง4ดวงนะครับที่มาอยู่ร่วมกันว่าจะเป็นดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้มันก็อาจจะมีเกณฑ์บางอย่างนะครับแต่คราวนี้ อาจารย์ต้องขอดูดีเทลนะครับของรายละเอียดแต่ละคนเพราะถ้าเกิดพูดภาพรวมไปเนี่ยเดี๋ยวคนจะบอกอุ้ยมันมีมุมแบบนี้เหรอมันเป็นแบบนี้เหรอแล้วเดี๋ยวจะรู้สึกแบบเครียดเปล่าๆนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับมีอะไรที่เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยหนักใจหรือว่ารุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนนะครับเหลืออีกนิดเดียวเองนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตชัดเจนแน่นอนครับชาวลัคนาราศีกุมแล้วถือว่าปีพุทธศักราช2565เนี่ยจะเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมนะครับต่อไปนะครับก็ขอให้ ได้ยินแบบนี้แล้วมีกำลังใจมีแรงที่จะลุกขึ้นมาสู้ลุยให้เต็มที่นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนนะครับเพื่อนำคำทำนายตรงนี้หรือคำพยากรณ์นี้ไปใช้ในการที่จะคิดพิจารณาประกอบกับการพิจารณาในการตัดสินใจนะครับแต่ถ้าท่านใดรู้สึกเป็นกังวลหรือว่ายังไม่เคลียร์ก็สามารถมาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับอันนี้ก็มองให้รู้ว่าเป็นภาพรวมว่าโอเคการงานคุณมีจุดเปลี่ยนแน่นอนและการเงิน ก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ดีแน่นอนชัดเจนนะครับแต่ถ้ามองภาพรวมเนี่ยการเงินกำลังจะดี นั่นหมายความว่าการงานของคุณถ้าเกิดปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานี้ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งอย่างน้อยก็ให้สบายใจได้เลยว่าเปลี่ยนแล้วการเงินคุณไม่มีปัญหาแน่ๆเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรเป็นเกษตรอยู่เร็วๆนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนนะครับ อาจารย์ก็ เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนนะครับก้าวผ่านวิกฤตนี้นะครับไปด้วยกันนะครับพร้อมทั้งก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับอย่าประมาทนะครับแล้วก็ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด -19 ให้ได้นะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วนะครับก็คงปลอดภัยเรา save ตัวเองให้ดีเพราะเราต้องกลับมาเจอคนใกล้ตัวก็ดีหรือจะไปเจอคุณพ่อคุณแม่นะครับญาติพี่น้องก็ดีนะครับทุกคนจะได้ปลอดภัยไปด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ